สวัสดีครับ นี่คือรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่สร้างชื่อเสียงและประสบความสำเร็จ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา และบุคคลเหล่านี้แหละครับ ที่เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนกระทั่งติดทีมชาติไทย และก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย ซึ่งทำสถิติติดทีมชาติในการแข่งขันซีเกมมาถึง สิบห้า ซีเกม คว้ามาได้ถึง ยี่สิบสาม เหรียญทอง ติดทีมชาติในการแข่งขันเอเชียนเกมอีก สิบ เอเชียนเกม คว้ามาอีก สอง เหรียญทอง บุคคลที่น่ายกย่องคนนี้ก็คือโอภาส เรืองปัญญาวุฒิ เราไปติดตามเรื่องราวและประวัติที่น่าสนใจของเขาในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไข ใสสะอาด ทิพยประกันภัย สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริง อิงออน ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร บาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยา
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตู่ครับ
สวัสดีครับ พี่โอภาสเรืองปัญญาวุฒินะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นอดีตสุดยอด
ครับ
นักยิงปืน
ครับ
ผมใช้คำว่าอดีตไม่ถูก เพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันก็ยังเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยอยู่
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือพี่โอภาสเนี่ยเป็นเจ้าของสถิติติดทีมชาติซีเกมมาแล้ว สิบห้า ซีเกม
ครับครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยก็ยังเป็นนักกีฬายิงปืนอยู่ และที่สำคัญ สิบห้า ซีเกมไม่พอนะฮะ ยังมีอีกสิบ
ครับ
เอเชียนเกม
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกม สอง เหรียญทองที่น่าภาคภูมิใจมากทีเดียว พี่โอภาสอะเริ่มเล่นยิงปืนครั้งแรกตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
คือตอนนั้นปีสองสามตอนนั้น
ฮะ
อายุก็ยี่สิบกว่านะฮะ
ครับ
ตอนนั้นยิงกีฬาแห่งชาติจำได้ที่ปัตตานี
ตอนนั้นเล่นให้เขตอะไรฮะ
เขตสิบครับ
กรุงเทพมหานครของเรานะฮะ
ครับตอนไปแข่งที่ปัตตานีเนี่ยยังเจอรถถังวิ่งอยู่เลยตอนนั้น
ครับ
<laughs> ยังมีเสียงปืนอยู่เลยฮะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อันนั้นนะอันนั้นครั้งแรกแล้วตอนนั้นผมได้มา
ครับ
สองเหรียญทองนะฮะ
ฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอะผมผมทราบมาว่าการแข่งขันยิงปืนที่พี่โอภาสเล่นอยู่มีปืนสั้นมาตรฐาน
ครับ สั้นชนวนกลางแล้วก็สั้นยิงเร็ว
สั้นชนวนกลางแล้วก็สั้นยิงเร็ว
ครับที่ถนัดคือสั้นชนวนกลาง
สั้นชนวนกลาง
ครับ
ครับ
เพราะว่าสั้นชนวนกลางมันมีสองระบบหมายถึงว่า
ครับ
ยิงยิงช้า
ครับ
แล้วก็กับยิงเร็วสองอย่างซึ่งสั้นมาตรฐานมันก็มีระบบยิงช้ากับยิงเร็วมารวมกันยิงสั้นยิงเร็วก็เหมือนกันก็มีสามระบบก็คือยิงแปดวินาทีห้านัด
ครับครับ ครับ ครับ
หกวินาทีห้านัดแล้วก็สี่วินาทีห้านัดครับ
อืม ครับ ครับแล้วตอนที่ก่อนที่จะมาเล่นยิงปืนอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่ชอบกีฬายิงปืนฮะ
ก็รุ่นพี่ๆฮะคือตอนเด็กๆเนี่ยผมก็
ฮะ
ดูดูกีฬานะแล้วก็ชอบนักกีฬารุ่นพี่ฮะอย่างท่านพลตำรวจตรีรังสิตยาโนไทยแล้วก็พลตำรวจตรีบริบูรณ์วิทิตภักดี
ครับ ฮะ นี่เป็นนักกีฬายิงปืนรุ่นบรมครูเลยนะฮะท่านรังสิตยาโนไทยเนี่ยฮะครับตอนที่พี่เริ่มเริ่มมาเล่นยิงปืนนี่ก็อายุยี่สิบกว่าแล้วตอนนั้นเรียนจบแล้ว
ครับ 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 ครับ
ฝึกซ้อมสนามฝึกซ้อมแรกๆฝึกซ้อมที่ไหนฮะ
เออฝึกซ้อมที่สนามยิงปืนกรมรักษาดินแดงฮะ
ฮะฮะ
ตอนนั้นเลิกงานก็สี่ห้าโมงเย็นตอนนั้นก็เปิดสามโมง
ครับ ครับ
ก็มาซ้อมซ้อมครั้งแรกก็คือซ้อมปืนอารมณ์
ครับ
นะฮะปืนอารมณ์ยิงปืนอารมณ์แล้วก็ตอนนั้นเงินทองก็ไม่ค่อยมีฮะใช้ดายดายหมายถึงว่ายิงแห้ง
อืม <laughs> อ๋อครับ
ทีนี้ไอ้ยิงแห้งเนี่ย มันทำให้เรา เท่ากับเราฝึกฝึกวิธีการลั่นไก
อ๋อครับ
ฝึกวิธีการเหนี่ยวไก
ครับ
การที่เรายิงแห้งเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันไม่มีคะแนน
ไม่มีคะแนน
ทำให้เราไม่โลภ
ครับครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเรายิงใส่ลูกกระสุนจริงเนี่ยมันจะมีคะแนน
ครับ
คะแนนเต็มสิบ เก้า แปด เจ็ดอะไรเนี่ย
อืม
ทำให้เรามัวแต่ไป นึกถึงแต่คะแนนอยู่เรื่อยโดยโดยที่ไม่นึกถึง วิธีการยิง
แล้วครูฝึกล่ะฮะคนที่ให้ทักษะคนที่ให้เบสิกกับพี่โอภาสตอนแรกๆนี่เป็นใครฮะ
ใช่อ่านหนังสือไม่มี ก็เคยตอนนั้นซื้อหนังสือ
โอ้ครับ
อาวุธปืนมาเล่มหนึ่งเนี่ยก็มาอ่านทีนี้ท่านพลตำรวจตรีรังสิตซึ่งเป็นนักกีฬาทีมชาติตอนนั้นนะ
ครับ ฮะ
ผมก็ดูแล้วก็ท่านก็เขียนเขียนวิธียิงบอกว่าเนี่ย ดูศูนย์ชัดๆแล้วก็ลั่นไกไปอะไรเนี่ยง่ายๆ
ฮะ
ก็ทำแค่สองอย่างผมก็ฝึกสองอย่างแค่นั้นเอง
ครับแล้วเริ่มเข้ามา สู่วงการทีมชาติไทยครั้งแรกเมื่อไหร่ฮะ
ก็ครั้งที่สิบเอ็ดฮะ
ซีเกมเลยนะฮะ
ครับคือเกม
คือติดทีมชาติครั้งแรกก็ซีเกมเลย
ครับตอนนั้นก็มีท่านพลตำรวจตรีรังสิตก็ร่วมทีมด้วย
ครับ อุ๊ยนั่นคือนักกีฬาในดวงใจของเราเลย
ครับครับครับ
แล้วเรามีโอกาสได้ร่วมทีมกับท่านด้วยฮะ
ครับแล้วตอนครับตอนนั้นทำให้ได้หนึ่งเหรียญทองทีมดีใจมาก
ครับ ได้เหรียญทองเลย
ครับ
พอติดทีมชาติครั้งแรกตอนที่ติดทีมชาติครั้งแรกที่หน้าอกตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ภูมิใจฮะที่มีธงชาติเหมือนนะธงชาติอยู่
อ่าใช่ครับเราก็ฝึกซ้อมต่อไป
ครับก็ทำให้มีกำลังใจ
นะครับ ครับ
ฝึกซ้อมต่อตอนนั้นจะต่อไปก็มันจะสลับกันพอปีต่อไปก็เป็นเอเชียนเกม
เอเชียนเกม
ฮะ
ครับ
เอเชียนเกมครั้งที่เก้าที่อินเดีย
ฮะ
ตอนนั้นก็ได้มาหนึ่งเหรียญทองแดงจากปืนสั้นชนวนกลาง
ยังจำได้ไหมครับปืนกระบอกแรกที่เราเราเป็นเจ้าของ
ครับ
ยังอยู่ไหมฮะ
ไม่อยู่
ไปไหนแล้วล่ะพี่
<laughs> เพราะว่าปืนนี่นะมันตามวิธี วิวัฒนาการคือถ้าพอรุ่นใหม่มาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทันทีไม่งั้น
อ๋อครับ อืม ฮะฮะฮะ
จะสู้เขาไม่ได้
ตอนนั้นซื้อมาด้วยเงินจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองหรือว่าหรือว่าทางสมาคมสนับสนุนยังไงฮะ
ครับ ปืนนี่นะฮะถึงณปัจจุบันนี้ก็ต้องนักกีฬาต้องหามาเองเพราะว่าปืนมันจะมีด้ามหมายถึงว่าด้ามต้อง
หามาเอง ครับ ครับ
เข้ามือของแต่ละท่านอ่าต้องฟังมาจอ
ต้องพอเหมาะพอเจาะเลยฮะแต่ละคนยังไม่เหมือนกันหรอกฮะ
นะ ครับตอนนั้นซื้อมากระบอกนึง
ครับ
หกพันสมัยก่อนเนี่ย
ฮะยุคนั้นนะฮะแต่ที่น่าเสียดายก็คือยุคที่พี่ได้เหรียญทองซีเกมที่ฟิลิปปินส์ตอนนั้นเรายังไม่มีอาชีพนะ
ครับ ครับ ครับครับ
ชีวิตของการเป็นนักกีฬาในยุคแรกๆกับยุคปัจจุบันนี้ค่อนข้างต่างกันมาก
เสียสละ ต่างกันยังค่าค่าคุณตู่พูดถูกนะคือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการอัดฉีดอันนี้คือข้อดีข้อดีคือทำให้นักกีฬารักกันมากเขาจะช่วยกัน
นะครับ ฮะ อ๋อมีความสามัคคี
ความสามัคคีเวลาคัดตัวเนี่ย ก็ไม่มีการวิ่งเต้นหมายถึงว่าตามความสามารถเลย
ฮะฮะ ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ย มันต้องต่อสู้กันอ่ะการที่จะติด
นึกถึงผลประโยชน์ที่จะได้มามากกว่า
อ่าฮะก็คือ รางวัลเนี่ยใช่ไหมฮะนะ
ครับ ครับโอ้โหกำลังคุยสนุกเลยนะฮะกำลังเข้มข้นเลยเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับนักกีฬาคนนี้อย่างที่ผมเรียนเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับสิบห้าซีเกมผู้ชายคนหนึ่งที่แข่งซีเกมมาแล้วสิบห้าครั้งกับอีกสิบเอเชียนเกมไม่ธรรมดาทีเดียวสักครู่กลับมาติดตามในช่วง
ครับ ครับ ครับ
Hall of Fame ครับ
ไม่คิดถึงทีมละเรียกว่าดับเครื่องชนก็ได้เหรียญชนวนกลางทีมบุคคล
ชนวนกลางทีมบุคคล
แล้วก็ปืนสั้นยิงเร็วทีมกับบุคคล
โอ้โห โอ้โห Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ทิพยประกันภัย Chateau de Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทย กลับมาในช่วงที่สองของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยค้างเอาไว้กับพี่โอภาส เรืองปัญญาวุฒิผมต้องเรียกว่า เป็นเจ้าพ่อในวงการทีมชาติซีเกม
ครับ
เพราะว่านักกีฬาหนึ่งคนสามารถเล่นซีเกมมาได้ถึงสิบห้าครั้งกับอีกสิบเอเชียนเกมนี่ถือว่าไม่ธรรมดา
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดนะฮะ พี่โอภาสนี่คว้าเหรียญทองในซีเกมมาแล้วนะฮะตั้งแต่ครั้งที่สิบเอ็ดจนถึงครั้งล่าสุดนะครับที่สปป.ลาว
ครับ
ยี่สิบสามเหรียญทอง
ครับ
กับอีกสองเหรียญทองในการแข่งขันระดับเอเชียนเกมนี่ฮะผมโชว์เหรียญทองให้ดูเหรียญนี้เลยเหรียญนี้เป็นเหรียญทองที่พี่โอภาสบอกว่าภาคภูมิใจที่สุดเลยเพราะว่าเป็นเหรียญทองจากเอเชียนเกมครั้งที่สิบสี่
ครับ
ที่ปูซาน
ครับ
เป็นเหรียญทองที่
ทำลายเรคคอร์ด
บอกว่า เป็นการทำลาย record
ครับ
ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
ไปเจ็ดสิบ
คะแนนจากหกร้อย
ครับ
คะแนนเต็ม
ครับ
และสิ่งที่สำคัญ record นี้ยังไม่มีใครทำลาย
ยังอยู่ ครับ
โอ้โห ภูมิใจไหมครับพี่
ก็ภูมิใจมาก
อยากให้เล่าบรรยากาศวันที่ไปคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมที่ปูซานครั้งที่ สิบสี่ ครั้งนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างฮะ
เราจะได้หนึ่งเหรียญทอง
ครับ
จากประเภทปืนยาวตอนนั้นแต่ปรากฏว่าแข่งมาไม่ได้เหรียญเลยของทีมยิงปืนนะฮะ
ฮะ ฮะ
เสร็จแล้วถึงวันสุดท้ายเนี่ยผมผมก็มานั่งคิดคือพูดในใจแหละเราต้องทำให้ได้สมาคมยิงปืนเราตอนนั้นเรียกว่าผมเรียกว่าปกติในการยิงปืนเนี่ยจะมีประเภททีมและประเภทบุคคล
ครับ ใช่ครับ
ที่ผ่านมาผมยิงเนี่ยผมจะยิงประคองทีมเพื่อให้ทีมได้เหรียญ
ครับ
เพื่อนเพื่อนเราเนี่ยในทีมเราเนี่ยเราก็ได้เหรียญไปด้วย
ฮะ ฮะ ฮะ
แต่วันนั้นเนี่ยทีมผมก็มีคุณจักริดด้วยนะฮะ
ตอนนั้นมีเอ็กซ์จักริดพนิษฐ์ผาติกรรม
ไอ้จักริด ครับยังไงเราต้องให้เหรียญให้ได้เหรียญทองเพราะฉะนั้นผมจะไม่คิดถึงทีมละเรียกว่าดับเครื่องชน
ใช้วิธีดับเครื่องชนเลย
ดับเครื่อง อ่าก็คือในการยิงปืนเนี่ยมันมีการจับเวลา
ครับ ฮะ
ถ้าเราประคองทีมเราก็ยิงเราก็จะไม่ปั้นอะไรมากเท่าไหร่
ครับ
ก็ยิงตามเวลาแต่คำว่าดับเครื่องชนเนี่ยหมายถึงว่าเราไม่กลัวมิดไม่กลัวยิงไม่ทัน
ฮะ
ยิงทุกนัดต้องดีที่สุด
ยิงทุกนัดต้องดีที่สุดครับ
ตอนนั้น นะฮะ จะไม่สนใจเวลา
ครับ
คุณจักริดเขายิงไปละอันแรกก็
ฮะฮะ
คะแนนก็รู้ว่ายังไงทีมเรา
ก็ไม่ได้ละ
สู้จีนไม่ได้อยู่แล้ว
โอเค
ตอนนั้นเลยต้องดับเครื่อง
ดับเครื่องชนเลย
คือทุกนัดต้องดีที่สุด
ได้ผลด้วยนะฮะ
จะ ครับได้ผลก็คือยิงแบบไม่กลัวไม่กลัวไม่ทัน
อ๋อ ครับผม ฮะ ครับ
เลยตอนนั้นก็เลยทำให้ได้เหรียญที่หนึ่งมาแล้วก็ที่ภูมิใจสุดคือทำลายสถิติ
ครับ
ครับตอนนั้นเป็นยัง
เป็น record อยู่ตอนนี้นะฮะ เป็น Asian record อยู่นะฮะ
ครับ
เป็นเอเชียนเกม record อยู่นะฮะ
ครับที่เกม ครับ
ต้องถามพี่โอภาสอย่างนี้ฮะว่า
ครับ
การที่ผู้ชายคนหนึ่งจะสามารถลงเล่นเอเชียนเกมได้ สิบ เอเชียนเกม ลงเล่น สี่ เกมได้ สิบห้า ซีเกมเนี่ย
ครับ
ต้องทำยังไงครับพี่
คือต้องมีวินัย
ครับ
อันที่หนึ่งเราต้องมีการออกกำลังกาย
ครับ
ใช่ไหมออกกำลังกายแล้วก็มีการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอเราไม่จำเป็นต้องมาสนามที่ฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านเราก็ฝึกซ้อมได้โดยการยิงแห้ง
ฮะ ครับ ครับ
คือจับปืนตลอด
ครับ
จะมาเพื่ออะไรเพื่อให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยได้คุ้นเคย
ครับ ครับ
นะฮะส่วนที่ว่าเวลาแข่งได้เหรียญทองมาเนี่ยอันนี้สำคัญมากเราต้องมีวินัยในการเก็บตัว
ฮะ
หมายถึงเวลามาเนี่ยเราต้องตรงต่อเวลาเลยแล้วก็ถ้าโค้ชผู้ฝึกสอนสั่งให้เราทำอะไรเราต้องทำตาม
ครับ
ครับ
พี่มีความรู้สึกไหมครับว่าการแข่งขันซีเกมครั้งไหนที่พี่ภาคภูมิใจที่สุดผมจำได้ว่าซีเกมครั้งที่ สิบสาม ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ
ครับ
พี่ทำได้ สาม เหรียญทองแล้วก็เป็น best record ทั้งหมดเลย
สี่สี่เหรียญทอง
สี่เหรียญทองด้วยซ้ำไป
ครับสี่เหรียญทองก็
ฮะเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นเหรียญ
ก็ได้เหรียญชนวนกลางทีมบุคคล
ชนวนกลางทีมบุคคล
แล้วก็ปืนสั้นยิงเร็วทีมกับบุคคล
โอ้โห โอ้โห
ฮะ
ตอนนั้น Top form เลยฮะ
ครับ มันมีกำลังใจฮะก็คือ
อ่าครับ
ก็คือมีพวกพี่ๆน้องๆเราแล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ก็ไปเชียร์กันเยอะ
ไปเชียร์กันเยอะเลย ครับ
ก็ยังนึกไม่ถึงเลยว่า ทำได้ถึงสี่เหรียญทอง แล้วก็ทำลายเรคคอร์ดทั้งทีมทั้งบุคคลด้วยก็ได้
นะฮะ แต่สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดเลยก็คือการได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ
ครับ
พี่โอภาสนี่เคยได้รับรางวัลอะไรมาบ้าง
ก็ได้นักกีฬารองนักกีฬายอดเยี่ยม นะฮะแล้วก็ได้จากสยามกีฬาก็ได้จากสมาคม
อ่าสยามกีฬาอวอร์ด
สมาคมก็ก็ได้ครับ
ครับ สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับแล้วก็
ได้จากการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย
ครับ
นะครับที่ภาคภูมิใจที่สุดเป็นรางวัลอะไร
รางวัลที่ได้มาจาก สำนัก สำนักนายกนะฮะผมเนี่ย
อ๋อครับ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 เป็นโล่ใช่ไหมฮะเป็นโล่ประกาศเกียรติคุณเลย
นะ ครับเป็นโล่ ครับ
นะครับ
แล้วก็ได้ที่ ที่ดีใจมากนะก็คือได้เครื่องราชนะฮะ
เครื่องราชอิสริยาภรณ์
อิสริยาภรณ์ครับ
นะฮะผมทราบว่าตอนนี้พี่โอภาสเอง
ครับ
มีทายาท
ครับ
แล้วทายาทก็ยังชอบกีฬายิงปืนด้วย
ครับ
นะฮะเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับในช่วงของ
ครับ
To Beyond เราจะมาพูดกันนะฮะนักกีฬายิงปืนคนนี้ปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นอดีตนะฮะปัจจุบันก็ยังเป็นนักกีฬายิงปืนอยู่แต่ว่าอาจจะมี
ครับ
สาเหตุเล็กน้อยที่ทำให้ต้องหยุดพักการยิงปืนไปแต่ว่าแน่นอนที่สุดนะครับทายาทของพี่โอภาสเรืองปัญญาวุฒิก็มาสืบทอดความเป็นนักกีฬายิงปืนเหมือนกับคุณพ่อเดี๋ยวสักครู่มาคุยกันในช่วง To Beyond ครับ
นักกีฬาที่เล่นได้นานเนี่ยคือทางรัฐบาลสนับสนุนก็คือไม่ยากนะวิธีที่จะเอาชนะผมได้คุณต้องมีระเบียบ
ครับ
คุณต้องมีวินัยต้องไม่เสเพต้องห่างยาเสพติด
To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ทิพยประกันภัย โอ เอ แซด Football Academy Back to the Basic Eureka Fly High กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยค้างเอาไว้กับพี่โอภาสเรืองปัญญาวุฒินะฮะบอกว่าชีวิตการเป็นนักกีฬายิงปืนของพี่โอภาสเนี่ยยาวนานมากแล้วที่สำคัญซีเกมครั้งต่อไปครั้งหน้าเนี่ยพี่โอภาสก็ยังจะลงคัดเลือก
คาเล็กตัว
หน้าที่ยังติดยังติดอยู่ไหมฮะคิดว่า
ก็ตอนนี้กำลังฟิตขึ้นมาแล้ว
กำลังฟิตขึ้นมาแล้วนะฮะแต่สิ่งที่มันสืบทอดไปในสายเลือดนั่นก็คือ
ครับ
พี่มีลูกทั้งหมดกี่คนฮะ
เก้าคนครับครับ
เก้าคนมีอยู่คนหนึ่ง
ครับ
ที่มีสายเลือดคุณพ่อมาเต็มตัวเลยเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติด้วยน้องตูนปิยทิพย์
ครับ ครับ
เรืองปัญญาวุฒิ
ครับ
น้องตูนเริ่มเล่นยิงปืนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
คือลูกผมทั้งหมดเนี่ย พอเริ่มมสามแล้วก็จะให้จับยิงปืนจับยิงปืนได้
ฮะ คุณพ่อจะลองให้จับยิงปืนทุกคนเลย
ครับคือจับยิงปืนเนี่ยคือได้อย่างคือได้สมาธิ
ถูกครับ
เขาจะได้เรียนได้ดี
ฮะฮะ
ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ทั้งหมดก็ติด เยาวชนก็ได้เหรียญมาเยอะเหมือนกันเยาวชนชิงแชมป์โลกอะไรเนี่ยแต่สมัยนั้นเป็นเยาวชน
ฮะ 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 ครับ
ก็มีคนที่เด่นขึ้นมาก็คือเจ้าตูนชื่อเล่นนะฮะ
ครับ เป็นคนที่เท่าไหร่ฮะตูน
ตูนนี่เป็นคนที่หกฮะ
คนที่หกจากเก้าคนครับ
ครับชื่อปิยทิพย์เรืองปัญญาวุฒิ
ปิยทิพย์ฮะ
ก็ฝึกแล้วก็ตอนนั้นไปแข่งอีกซีเกมครั้งหนึ่งประเทศลาวสปปลาว
สปปลาวฮะ
ครับก็ได้มา หนึ่งเหรียญทองในประเภท
ว้าว
ปืนสั้นมาตรฐานสตรี
ครับ
ตอนนั้นผมยังสู้ไม่ได้เลยผมได้เหรียญเงิน
<laughs> คุณพ่อเป็นโค้ชให้แล้วก็เป็นครูคนแรกของเขาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
แต่เห็นบอกว่าพอเริ่มเข้าสู่การทำงาน
ครับ
ก็ ตอนหลังนี้คือเลิกเล่นละ
ครับเล่นฮะ
นะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย นักกีฬาที่เล่นได้นานเนี่ยคือทางรัฐบาลสนับสนุนก็คือ
ใช่ใช่ครับ
เป็นตำรวจมั่งเป็นทหารมั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะฮะฮะ ครับครับ
แต่นี่เขาก็ไม่ได้เป็นอะไร
ทำงานเอกชนนะครับ
การเอกชนแต่คิดว่าคิดว่าในอนาคต ก็คงจะเรียกเข้ามา
เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามามีส่วนช่วยนักกีฬายิงปืน คือบางคนอาจจะมองภาพไม่ออกว่า
ครับ
กีฬายิงปืนไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมายนักหนา ทำไมจะต้องมีวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่ามีการเสริมสร้างสมรรถภาพกล้ามเนื้อเข้ามาช่วยด้วย
อันที่สำคัญมากครับคือวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาจะดูว่าเราเล่นกีฬาประเภทไหน
ครับ ครับ
อะไรยังไงเราต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนเนี่ยอันนี้สำคัญมาก
ฮะ ครับแต่จริงๆก็เมื่อยเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
ยกนี่ถ้าเกิดกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงก็ยกปืนได้ไม่นิ่ง
ครับ
ยิงก็ไม่แม่น
ครับ
ปัจจุบันนี้พี่โอภาสเกือบจะหกสิบอยู่แล้ว เรื่องของสายตามีผลไหมฮะ
หกสิบ ก็มีผลนะสายตายาวแต่นี่ยิงปืนมีอุปกรณ์แล้วก็ใส่แว่น
อ๋อครับปัจจุบันนี้ปืนกระบอกที่พี่โอภาสใช้อยู่นี่ราคาเท่าไหร่ฮะ
ครับ ก็แสนกว่าบาทแสนสี่
ฮะ จากเดิม หกพัน บาทเดี๋ยวก็ซื้อยิงได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ครับใช่ครับ
พี่ตั้งเป้าเอาไว้ไหมครับว่าชีวิตเนี้ยพี่จะเล่นซีเกมอีกกี่ครั้ง แล้วก็จะเล่นเอเชียนเกมอีกกี่ครั้ง
คือไม่ได้ตั้งเป้าอะไรมากก็คือก็จะเล่นจนกว่ามีมือใหม่เข้ามาแทนที่ก็คือให้เขาไล่
ฮะ ครับ อืมอืมอืมท้ายที่สุดนี้อยากจะให้พี่โอภาสฝากอะไรกับนักกีฬารุ่นหลังๆ
<laughs> ครับ
ไล่พี่ให้ทัน
ครับ
แล้วพี่จะปล่อยวางให้น้องๆมาแทนที่
ครับก็คือไม่ยากนะวิธีที่จะเอาชนะผมได้คุณต้องมีระเบียบ
ครับ
คุณต้องมีวินัยแล้วก็ฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ที่สำคัญที่สุดต้องไม่เสเพต้องห่างยาเสพติด
ครับ
ทุกชนิด
ฮะ
ครับ
อีกอันนึงผมเชื่อว่าแฟนๆกีฬาชาวไทยเนี่ยเอาใจช่วยแล้วก็ได้ยินชื่อ โอภาสเรืองปัญญาวุฒิเนี่ยมานานมาก อยากจะขอบคุณแฟนๆที่ก็ให้กำลังใจ
ครับ
แล้วก็คอยติดตามผลงานของพี่โอภาสอยู่ตลอดเวลาครับ
ก็ก็ขาขอขอบคุณนะแฟนทุกท่านนะที่ให้กำลังใจคิดว่าเดี๋ยว ปีหน้าผมว่าพยายามจะทำให้ดีกว่านี้อีก <laughs> นะฮะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับทางรายการก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเรารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจมากเพราะว่าการที่นักกีฬาคนหนึ่งจะสามารถเล่นซีเกมได้ สิบห้า ครั้ง ซึ่งยังไม่ใช่หมดครั้งที่ สิบห้า นะฮะเดี๋ยวซีเกมครั้งต่อไปนี้ต้องติดตามลุ้นนะครับทางรายการต้องขอขอบคุณมากนะครับเรามี voucher สำหรับที่พักนะครับที่บาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยานะครับเอาไว้ให้พี่กับครอบครัวไปพักผ่อนกันนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
และนอกจากนั้นสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดนะฮะเป็นเสื้อของรายการนะครับซึ่งเสื้อนี้ถ้าไม่ใช่นักกีฬาในดวงใจ
ครับ
ใส่ไม่ได้นะฮะ
ครับ
ต้องเป็นนักกีฬาที่ภาคภูมิใจของแฟนกีฬาชาวไทยนะครับเป็นเสื้อของ
ครับ ครับ
Sport Talk The Hero และพี่จะเป็นนักกีฬาในดวงใจของพวกเราตลอดไปนะครับ
ครับ
อันนี้ฝากไปให้ลูกๆแล้วก็ภรรยานะฮะ
ครับ
ได้ใช้กันเป็นสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะครับปราศจากสารเคมีด้วยนะครับเอาไปใช้กันได้ทั้งครอบครัวเลย
ครับ ครับ ครับ
รูปนี้ผมเชื่อว่าเป็นรูปที่พี่ภาคภูมิใจอีกเหรียญหนึ่งเป็นรูปชูเหรียญทองนะครับ
ครับ ครับ
ชาโตเดอาร์ตใส่กรอบให้พี่อย่างสวยงามเอาไว้ไปประดับในห้องนั่งเล่นนะครับ
อ๋อสวยมากครับ ครับผม ครับครับ
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็เราจะติดตามผลงานของพี่โอภาสเรืองปัญญาวุฒิต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณโอภาสเรืองปัญญาวุฒิสุดยอดนักยิงปืนทีมชาติไทยแชมป์ซีเกมและเอเชียนเกมหลายสมัยพร้อมกับเป็นเจ้าของสถิติลงแข่งขันซีเกมและเอเชียนเกมมากที่สุด ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป และนั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของโอภาสเรืองปัญญาวุฒินะครับต้องยอมรับว่าการที่นักกีฬาคนหนึ่งจะสามารถติดทีมชาติในการแข่งขันซีเกมได้ถึง สิบห้า ครั้งและก็เอเชียนเกมอีก สิบ ครั้งไม่ใช่สถิติที่จะสามารถทำได้ง่ายๆทีเดียวนะครับน่าเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ น้ำมันพืชตราองุ่น ทิพยประกันภัย สบู่สมุนไพรอิงออน ตรีนิธิคาส บาสยาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยา ชาโตเดอะอาร์ต ยูเรกา โอเอซัตฟุตบอลอะคาเดมี่และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับท่านที่ต้องการจะติดตามรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติที่มีชื่อเสียงและก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมมาพูดคุยในรายการอีกหลายต่อหลายท่านสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
คนส่วนใหญ่จะมองที่ขนาด
ใช่ฮะ
ถ้าขนาดใหญ่ เขาจะรู้สึกว่าโอ้นั่นคือใหญ่ นั่นคือจะต้องชนะในเรื่องของความคมชัดขนาดของมัดกล้ามเนื้อ ทำไมเราในระดับอาเซียนเท่ากันทำไมเราถึงสู้เขาไม่ได้ จะมีคำพูดอยู่ในตัวเองเสมอว่าต่างประเทศแล้วไม่เท่าไหร่หรอกพวกกล้ามปูก็จะเรียกคำว่ากล้ามปู
อ๋อตัวเขาเรียกกล้ามปู
ตัวใหญ่ไม่แข็งแรงแขนเปราะหักง่าย